สวัสดีครับอยากเป็นพ่อค้าขายต้นไม้ต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างแล้วต้องแพ็คกล่องยังไงครับวันนี้มีคำตอบครับ สำหรับการแพ็คต้นไม้นะครับหรือต้นสับปะรดสีนะครับอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในการแพ็คต้นไม้นะครับ ที่สำคัญนะครับก็คือ เทปใสนะครับเอาไว้ติด นะครับติด ที่ห่อ อันนี้เป็น ถุง พลาสติก bubble นะครับ bubble สำหรับห่อปกติใช้เป็นกระดาษหนังสือพิมพ์หรือกระดาษ อะไรที่ใช้แล้วก็ได้นะครับ แต่พอดีกระดาษหนังสือพิมพ์หมดนะครับก็เลยจะใช้ bubble แทนนะครับสำคัญก็คือกล่องนะครับกล่องในการเอาต้นไม้ใส่เข้าไปข้างในนะครับสำหรับการแพ็คสับปะรดสีนั้นนะครับ เวลาเราแพ็คสับปะรดสีให้ลูกค้าเราจะไม่ได้ยกกระถางให้ลูกค้านะครับ สมาชิกทุกท่านครับเราจะ เขาเรียกว่าถอดกระถางนะครับทุกคนถอดกระถางก็คือจะดึงกระถางออกนะครับอันนี้ก็อาจจะเหลือรากเหลืออะไรบ้างนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูอันนี้คือถอดออกมาอย่างนี้นะครับ อันนี้ตากมาแล้ว1คืนนะครับตากมาแล้ว1คืน1วัน การตากไม้คือ เป็นการตากผึ่งลมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อให้ น้ำบนยอดแล้วก็ตามใบนะครับ หยดออกไปนะครับแล้วเหยออกไปเวลาส่ง ไประหว่างทางจะได้ไม่เกิดการเบิร์นหรือไหม้ในกล่องนะครับเพราะบางที คนส่งอาจจะ เอาไปตั้งไว้ตาม ที่ที่มีความร้อนสูงอย่างเงี้ยนะครับก็อาจทำให้ต้นไม้เสียหายได้การ ตากนะครับผึ่งลมอะไรต่างๆนะครับก็จะช่วยให้ต้นไม้นั้น ไม่เสี่ยงต่อการไหม้ในกล่องระหว่างที่ขนส่งนะครับกว่าจะไปถึงผู้รับ ที่ปลายทางนะครับ แล้ววันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาแพ็คกันนะครับอันนี้ก็คือต้นไม้ที่ได้ทำการผึ่งไว้แล้วนะครับตากไว้แล้วแห้งแล้วไม่มีน้ำแล้วนะครับวันนี้จะส่งให้ลูกค้านะครับ อุปกรณ์อีกอย่างนะครับก็คือสำคัญคือกล่องเนาะ มีกล่อง มีกรรไกรครับเพื่อนๆเอาไว้ตัดแล้วก็เทปใส่เอาไว้ติดนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะ อันนี้เอาไว้แพ็คกล่องนะครับเพื่อนๆครับ เอาไว้ปิดกล่องให้แน่นหนาถาวรปลอดภัยนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะ มาตัด bubble ก่อนนะครับตัด bubble ให้ เพื่อเอาไป พันรอบต้นสับปะรดสีนะครับ การห่อนี้นะครับเพื่อป้องกันการ ถูกทับหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับป้องกันต้นไม้มันจะ ทับกันหรือว่าแน่น อะไรเกินไปนะครับเพื่อป้องกันใบ ได้รับความเสียหายนะครับ ก็จะใช้สัก 2ต้นนะครับเพื่อนๆการพันนะครับเราก็ เก็บใบเข้าไปนะครับเราจะ นี่ครับเพื่อนๆครับ เราก็จะห่อเหมือนช่อดอกไม้นะครับเราก็จะเก็บใบเข้าไปนะครับคำเบาๆนะครับไม่ให้ใบแตก นะครับ เพื่อลดพื้นที่ในกล่องด้วยนะครับเพื่อนๆดูว่าใส่กล่องได้หรือเปล่าครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับทุกคน นี่ก็จะเหมือนกับ ช่อดอกไม้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะเอา เทปใสนะครับติด ไม่ให้มันคลายออกนะครับตรงนี้ก็ ติดไปแค่ประมาณนี้นะครับ โอเคครับได้1ห่อแล้วนะครับเราก็ ทำการเอาใส่ใน นี่ครับเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้เราก็จะไว้ข้างล่าง ต้นนี้นะครับก็จะเป็นกอนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นกอก็จะ ยกไปเป็นกออย่างนี้เลยนะครับ ก็จะห่อ แพ็คไปเป็นกอเลยนะครับเดี๋ยวให้ลูกค้าเอาไปแบ่งเองนะครับอันนี้มีรากเดินแล้วนะครับอาจจะไปเลี้ยงแล้วค่อยตัดหน่อในภายหลังก็ได้นะครับหรืออาจจะไปแบ่งเลยก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ม้วนม้วนเข้ามาครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆเหมือนกับการจัดช่อดอกไม้เลยนะครับแล้วก็เก็บ ครับ โอเคครับปิดข้างล่างดีๆ นี่ครับข้างบนเราก็เก็บ เดี๋ยวขออนุญาตพับไปเข้ามานิดนึงนะครับเนื่องจากกล่องยาวนะครับ นี่ครับเราก็เก็บไปอย่างนี้ เพื่อให้พอดีกับกล่องนะครับเพื่อนๆ โอเคครับประมาณนี้ โอเคนะครับก็จะใส่ไปในกล่องได้พอดีนะครับเราต้องปรับ ให้ได้พอดีกับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดพัดลมก่อนนะครับ โอเค ต่อไปเราก็จะมาตัด บับเบิ้ลอีกนะครับพี่น้อง บับเบิ้ล การห่อบับเบิ้ลก็ช่วยกันกระแทกได้ด้วยนะครับแล้วก็ ป้องกันใบได้รับความเสียหายนะครับ อันนี้2ต้นเนาะ2ต้นเดี๋ยวเอาใส่เพิ่มไปอีกนะครับ ใส่ เข้าไปปึ๊บ เดี๋ยวจะเอาใส่เป็นมัดเดียวกันไปเลยนะครับเพื่อนๆนะครับดูว่าจะได้ไหม นะครับ นะครับ หมุนวนรอบน่าจะได้อยู่ครับเพื่อนๆ ตรงนี้ รากเขายาวเกินไปนะครับอาจจะทำให้กล่อง พื้นที่เยอะเราก็ตัดออกได้นะครับตรงปลายรากเขาตรงนี้นะครับนี่ครับก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นเราก็ ทำการ แพ็คครับหมุนวน ใช้ ครับ ห่อ นี่ครับเพื่อนๆไปเราก็ค่อยๆทำนะครับ ห่อให้รอบก่อนนะครับ พยายาม ระมัดระวังใบไม่ให้แตกหักเนาะ โอเคเราก็ติดไว้ ตรงปลายนะครับถ้ามันจะยาวกว่ากล่องนะครับเราก็ พับลงมานะครับ พับเบาๆไม่น่ามีปัญหา ดูนะครับว่าใส่กล่องได้หรือเปล่านะครับ มันจะเลยนิดนึงเราก็ พับ ขออนุญาตพับใบลงมานิดนึงนะครับ เวลาไปปลูกเดี๋ยวใบเขาก็จะปรับตัว คลายตัวออก ตรงๆเองนะครับ นี่นะครับ โอเค ลองเอาใส่เข้าไปดูครับโอเคได้ครับเพื่อนๆได้พอดีเลยนะครับ นี่ก็ เต็มพอดีครับเพื่อนๆ นี่ครับ ก็จะ อัดคลิปอยู่ โอเคครับ นี่ก็แพ็คประมาณนี้นะครับ ต้นไม้ก็จะอยู่ข้างในพอดีเดี๋ยวเราจะบับเบิ้ลใส่ เพื่อให้ไม่มีช่องว่างนะครับเพื่อกันการกระแทกด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับ โอเค นะครับเพื่อนๆอ่ะพอเราได้อย่างนี้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้ ใช้เจ้าตัวนี้นะครับปิดผนึกกล่องนะครับให้แน่นนะครับ เราจะติดด้านนู้นก่อนนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าสองปาก ปึ๊บ โอเค แล้วเราก็ติด ด้านข้างด้วยนะครับ ต้องแพ็คให้ดีๆนะครับเพื่อนๆ แพ็ค จะได้ ไม่มีปัญหา ตรงนี้รู้สึกว่าตึงนิดนึงตัด โอเคครับ เราแพ็คให้ดีนะครับกล่องที่จริงเราสามารถนำกล่องที่ใช้แล้วนะครับมา reuse ได้นะครับเพราะไม่มีปัญหานะครับว่าเราจะต้องเป็นกล่องใหม่แค่ว่าให้ สภาพกล่องโอเคไม่ ขาดจน ใช้ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นกล่อง reuse เหมือนกันนะครับลดปัญหาโลกร้อนได้ด้วยนะครับ ลดการใช้ กระดาษลดการใช้อะไรนะครับ นี่ครับเพื่อนๆประมาณนี้ เดี๋ยวเราติดแพ็คให้ ดีๆก่อนอีกรอบหนึ่งนะครับ ผิดด้านหลัง โอเคครับก็จะประมาณนี้ขอด้านบนอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆแน่นหนาถาวรปลอดภัยดีครับเดี๋ยวก็จะได้ไปส่งให้ลูกค้าต่อไปครับ ก็ ถ้าอยู่ภาคเดียวกันก็ประมาณไม่เกิน 2-3 วันถึงนะครับถ้าอยู่คนละภาคก็ประมาณ 3-4 วันเนาะถึงจะถึงนะครับก็เลือก บริษัทขนส่งหรือว่าไปรษณีย์ที่เราใช้บริการแล้วมั่นใจแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะส่ง ของเอกชนนะครับจะได้ถึงเร็วนะครับเพราะว่าทำงานทุกวันนะครับขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับฝาก กดติดตามช่องเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับกลับมาเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ